เป๊ป กวาร์ดิโอล่า นายใหญ่แห่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเรือใบสีฟ้ากำลังเผชิญช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 8 ปี หลังเปิดบ้านพ่ายท็อตแนมฮอทสเปอร์ 0-4 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน นับเป็นความพ่ายแพ้ติดต่อกันเป็นนัดที่ 5 รวมทุกรายการ สร้างสถิติอันไม่น่าจดจำในเส้นทางอาชีพกุนซือของเขา เกมนี้เรือใบสีฟ้าพ่ายแพ้หมดรูปให้กับทีมเยือน โดยสเปอร์สได้ประตูจากเจมส์แมดดิสันในนาทีที่ 13 และ 20 เปโดร ปโรนาทีที่ 52 และเบรนแนน จอห์นสันในนาทีที่ 90+3 นับเป็นครั้งแรกในอาชีพของกวาร์ดิโอลาที่ทีมของเขาแพ้ 5 นัดติด ชั่วโมงนี้เกมรับของเราแตกกระเจิงเลย กวาร์ดิโอล่ากล่าวหลังเกม เราเริ่มต้นได้ดีเหมือนเดิม แต่ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้ และพอเสียประตูแรก เราก็เสียสมาธิ และโดนซ้ำแบบต่อเนื่อง กุนซือวัย 53 ปียอมรับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นสิ่งที่ทีมไม่เคยเจอมาก่อน ในรอบ 8 ปี เราไม่เคยเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ ตอนนี้เราต้องอยู่กับมัน และมองหาโอกาสพลิกสถานการณ์ในเกมต่อไป โดยเฉพาะในเกมสำคัญกับเฟเยนูร์ดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันอังคารนี้ เราทุกคนมองไปในทิศทางเดียวกัน ผมเชื่อว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น